สวัสดีครับ พบกับการรีวิวสินค้าของผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้ไปซื้อของมา จะบอกว่าชิ้นเดียวก็คงไม่ใช่ ซื้อมาหลายชิ้นเลย เรามาดูครับ อย่างแรก ซื้อตารางคอร์ดกีตาร์มา ก่อนอื่นผมบอกเลยนะ ผมเป็นคนที่เล่นกีตาร์ไม่เป็นนะ ผมกำลังจะทำซีรีส์ฝึกกีตาร์นะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นสิ่งที่ซื้อมาวันนี้นะครับ นี่ได้แบบนี้หนึ่งอย่างให้ดูก่อนนะ ว่าได้ตารางคอร์ดมา สอง ตัว tuner นะครับ ตัว tuner ไว้ตั้งสายกีตาร์ผมยังใช้ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดู อันนี้ซื้อมาในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไป สายแจ็คกีตาร์นะครับ สายแจ็คกีตาร์ อันนี้ผมซื้อมาในราคา สามร้อยยี่สิบ บาท จะถูกจะแพงแต่ขอสีแดงไว้ก่อนนะครับ นี่ผมซื้อมานะครับ เพราะผมชอบสีแดงกับสีดำโอเค ต่อไปครับ pick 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 อ่ะ มีถุงขอเก็บถุงไว้ก่อนนะ วางไว้ข้างกัน pick กีตาร์สองตัว ใช้มันเป็น pick หนา แต่ไม่ได้ซื้อเอามาใช้นะครับ เอามาให้ดูว่าเป็นของ ibanez เท่านั้นเอง ชอบตรงแบรนด์นะครับ นี่ได้ pick สองตัว ต่อไปเรามาดูตัวตัวแอมกันก่อน แอมตัวนี้เป็นของ FENDER นะครับ เป็นแอมขนาดเล็กของ FENDER ราคาอยู่ที่ สองพัน สองพันเจ็ดร้อย อืม สองพันเจ็ดร้อย นะครับ เรามาแกะกล่องเลยเลยนะครับ แต่ตอนนี้ที่ที่ผมจะแกะกล่องให้ดูเนี่ย คือมันซื้อมาแล้ว ตอนที่ซื้อออกมาเนี่ย คือมันมันแกะมาแล้วนะครับ คือผม test ของที่ที่กับทางร้านมาละ เรามาดูกัน นี่ออกมาแล้ว กล่องนะครับ มันโมเดลของมันคือรุ่น รุ่นอะไรวะ ไม่รู้อะดูตรงเนี้ยดูไม่ออก บอกเลยไม่มีความรู้นะครับ Tuner Power สิบ จี อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะของ FENDER นี่คือหนึ่งตัวที่ซื้อมานะครับ นี่อ่ะวางไว้ก่อนอ่ะป้ายราคาไม่เอาออก โอเค เก็บไว้ในกล่องนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวไฮไลท์ของตัวไฮไลท์ของสิ่งที่ผมซื้อมาครับ ไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่หรอกเนาะ เรามาดูตัวไฮไลท์ครับ นี่ ผมซื้อกีตาร์ตัวนี้มา ibanez นะครับ กีตาร์ไฟฟ้า ibanez ผมขอแกะดูก่อนอ่าแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่ง ขอแกะก่อนอ่ะผมขอเก็บพวกนี้ก่อนนะ เพื่อความสะดวกอยู่แป๊บหนึ่งครับ คือจริงๆแล้วคือมันแกะทดลองมาแล้วแหละนะครับ คือผมได้ไปทดลองกับทางร้านมาแล้ว ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค เรามาดูครับกีตาร์ ตัวนี้เปิดออกมา กล่องก็กล่องก็สวยงามนะครับ อ่า อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ในกล่องนี้มันจะมีแค่ตัวน็อตขันคอกับตัวสายนะครับ ตั้งสายอะไรสักอย่างหนึ่ง และที่เหลือก็จะเป็นตัวกีตาร์ เรามาเปิดดูกีตาร์กันเลย ทุกคนอาจจะเฮ้ยในกล่องทำไมมันแพ็คมาไม่ดี ในกล่องมันทำไมไม่มีอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ คือผมผมแกะมาแล้ว ผมแกะมาแล้ว ไปแกะทดลองกับที่ร้านมาแล้ว ทุกคนเห็นไหมทุกคน อ่า มาแล้วครับ จะออกมายนโฉม ให้ทุกคนได้ยนแล้ว วิง ทุกคน เห็นตัวกีตาร์นี่ไหม สีดำครับ สีดำแดง ผมบอกแล้วว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสีดำแดงและนี่ ผมก็ชอบรุ่นนี้คือรุ่น ตามนี้เลยนะ จี อาร์ จี หนึ่งสามหนึ่ง ดี เอ็กซ์ บี เค เอฟ นะครับ อ่า เนี่ยครับ รุ่นนี้คือเขาผลิตในประเทศจีนนะครับ นี่คือตัวกีตาร์ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า มันเป็นยังไง ผมจะลองค่อยๆตั้งสายก่อน แล้วก็ลองดีดดู แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้เป็นหรือเปล่านะ ทุกคนครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย ผมจะตัดไว้ที่ว่าผมจะเริ่ม เริ่มดีดกีตาร์ เริ่มฝึกมัน เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน ดูว่าผมจะเป็นไหม แต่ผมจะอัปเดตให้ทุกคนดู หนึ่ง สัปดาห์ต่อ หนึ่ง คลิปนะครับ แล้วผมก็ภายใน หนึ่ง สัปดาห์นั้นผมก็จะพยายามฝึกมาแล้วดูความคืบหน้า ว่าผมจะเล่นกีตาร์ตัวนี้เป็นไหม ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมเล่นกีตาร์ตัวนี้ให้ได้ด้วยนะครับ ผมลืมบอกทุกคนไปไหม ว่าราคาตัวนี้มันเท่าไหร่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอเค นี่คือกีตาร์มันก็คงไม่แพงนะครับ แต่มันก็คงเป็นกีตาร์ตัวแรกของผมที่เป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะได้ลองหัดเล่น ทุกคนอาจจะเห็นฉากหลัง เฮ้ย คุณก็มีกีตาร์อยู่แล้วนี่ แต่จริงๆแล้วผมเล่นไม่เป็น มันเป็นของแต่งบ้าน แต่ก็ไม่แน่ ไอตัวนี้อาจจะเป็นของแต่งบ้านก็ได้ แต่ทุกคนต้องให้กำลังใจผมนะครับ ผมจะเล่นให้ทุกคนดูครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ